สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งการติดตามเท่ากับหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แอดมินนะครับ จังไดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมดและก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดมินนำเด้อครับแอดมินขอขอบพระคุณทุกท่านหลายๆเด้อครับ จังไดกะมารับชมความสนุกความม่วนความซื่นนำกันเด้อครับขอบคุณครับ
ด่วนพายุฝนเคลื่อนเข้า หกสิบห้า จังหวัด พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องบ่าวกบพาม่วนชวนเก็บเห็ด ในช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม โดยในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากที่ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาจะเคลื่อนเข้าสู่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนของประเทศไทยประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมประเทศไทยทะเลอันดามันและอ่าวไทยทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ของภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนสะสมน้ำท่วมน้ำหลากเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์กำแพงเพชรตากเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครกาญจนบุรีราชบุรีกรุงเทพมหานครปริมณฑลนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองพังงาและภูเก็ตขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวระวังฝนตกหนักฝนตกหนักมากปริมาณฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือคลื่นลมจะแรงขึ้นนะครับทะเลอันดามันทางตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ระวังในการเดินเรือ เรือเล็กทะเลอันดามันทางตอนบนควรงดออกจากฝั่งจนถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ